คลิปนี้ครูติ๊กจะขอแนะนำวิธีการผสมอีโมจิ 2 ตัวให้ออกมาเป็นตัวใหม่ด้วยคีย์บอร์ด Gboard ในระบบ Android ของ Google นะครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดี ที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กจะขอแนะนำวิธีการผสมอีโมจิ 2 ตัวให้ออกมาเป็นตัวใหม่ด้วยคีย์บอร์ด Gboard ในระบบ Android ของ Google นะครับ เพราะ Emoji คือสื่อแทนอารมณ์ และก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์นะครับ ความรู้สึกของเราได้ดีกว่าการพิมพ์ตัวอักษรเป็นร้อยเท่านะครับ ดังนั้นถ้าจะดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเรามี Emoji ที่เกิดจากการผสมของตัวเราเองนะครับทำให้เรามี Emoji นั้นที่ไม่ซ้ำใครนะครับ ออกไปใช้งานนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมคลิปนี้ได้ครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตาม และอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ไปพบกับวิธีการผสม Emoji 2 ตัวให้ออกมาเป็นตัวใหม่กันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปสำรวจว่าเครื่องของเรานั้นได้ติดตั้ง Gboard ลงในสมาร์ทโฟนของเราหรือยังนะครับ ก็ไปที่Google Play ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป จากนั้นนะครับในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Gboard นะครับ G B O A R D ตรงนี้นะครับ Gboard นะ ถ้าเราได้ติดตั้งแล้วนะครับ คลิกเข้าไปเขาก็จะเขียนให้เราว่าถอนติดตั้งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราติดตั้งยังไม่ได้ติดตั้ง เราก็ทำการติดตั้ง Gboard เข้าไป หลังจากที่เราได้ ติดตั้ง Gboard เข้าไปในสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ ก็มาเริ่มใช้กันนะครับ เราก็สามารถเอา Gboard เนี่ยนะครับไป พิมพ์ในข้อความ ประเภทโซเชียลต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น WhatsApp Line Instagram Face นะครับ หรือจะเป็นMessenger ก็ได้นะครับนี่ Message ก็ได้นะครับ สมมติว่าผมไปที่ Line ก่อนนะครับ แตะเข้ามานะครับ เรียก Gboard ขึ้นมาใช้ก็แตะตรงนี้1ครั้งนะครับ เป็นพิมพ์ Gboard ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตเห็นนี่นะครับไอคอนเล็กๆตรงนี้นะครับ เราแตะเข้ามา1ครั้ง จะมีฟังก์ชันเพิ่มมา3ตัวเห็นไหมครับ เราเลือกตรงกลางที่เป็น Emoji ตรงนี้นี่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะได้ ตัว Emoji ขึ้นมานะครับ มีให้เลือกตั้งแต่อันนี้สังเกตเป็นอันนี้เป็นรอยยิ้มนะครับ อันนี้ก็เป็น people เป็นคนนะครับ เป็น animal เป็นธรรมชาติเป็นอะไรพวกนี้นะครับ นี่อันนี้เป็น food and drink นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับนี่ Emoji พวกนี้ก็สามารถใช้แทนอารมณ์ได้นะครับ มีธงมีอะไรอย่างนี้นะครับเริ่มต้นการผสมนะครับ ผมสมมติผมเลือกเอา Emoji ยิ้มอย่างนี้นะ Emoji ยิ้มอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไปหาเลือกนะครับที่เราต้องการสมมติผมเลือกแบบธรรมชาตินะ ผมอยากได้เลือกแบบดอกกุหลาบตรงนี้นะครับ นี่ข้างล่างก็จะเป็นการผสมกันเห็นไหมครับข้างบนก็คือจะมีเราเลือก Emoji รูปยิ้มกับดอกกุหลาบนะครับข้างล่างก็เป็นการผสมเกิดตัวใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเราจะเลือกแบบไหนนะครับได้หมดเลยสมมติผมเลือกแบบนี้เราก็แตะที่ตรงนี้นะครับแตะปั๊บ นี่เห็นไหมครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ ส่งนะครับ นี่เห็นไหมครับได้ Emoji กัดดอกกุหลาบมีรูปหัวใจด้วยเห็นไหมครับก็ถือว่าส่งได้แล้วนะครับนี่อันนี้ก็เป็นการผสมนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อมา แตะที่ Gboard อีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะเข้ามานะครับลองเลือกอีกสักฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ทีนี้เราเลือกเอา ร้องไห้บ้างเสียใจบ้างนะครับแล้วเราก็ไปผสมกับอย่างอื่นดูนะครับไปผสมกับ ธรรมชาติ นะ สิ่งของนะครับไปผสมกับ ลองดูกับพริกบ้างดิ นี่ก็จะเป็นแบบพริกร้องไห้เห็นไหมครับนี่เราก็เลือกได้เห็นไหมครับ นี่เป็นพริกร้องไห้เห็นไหมครับจากนั้นก็กดส่งได้เลยนะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็นรูปพริกร้องไห้แล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการผสม Emoji ที่เอาขึ้นมาใช้ใหม่โดยปกติแล้วจะไม่มีนะครับ Emoji ที่เป็นรูป ร้องไห้จะไม่มีนะครับถ้าเราไม่ ผสมขึ้นมานะครับนี่อันนี้ก็เป็นการเอาไปใช้ใน LINE นะครับทีนี้เราลองไปดูเอาไปใช้ใน แอปอื่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวลองคุณดูครับ ทีนี้เราลองมา Instagram กันบ้างนะครับแตะเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเข้ามาในส่วนของDirect Message นะครับหรือ ช่องแชทกันแล้วนะครับทีนี้เราอยากจะส่งข้อความไปให้เพื่อนนะครับก็เรียกแป้น Gboard ขึ้นมานะครับจากนั้นก็ สังเกตไอคอนตรงนี้เล็กๆนะครับเลื่อนมาตรงกลางเหมือนเดิมนี่เราก็จะได้ Emoji ขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้เราอยากผสมอะไรลองดูนะครับ เราอยากจะผสม ตัว เอาตัวนี้นะครับอมยิ้มเนี่ยนะครับนะไปผสมกับ ลองดูไปผสมกับ เอาฝนตกนะครับไปแตะ นะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้เห็นไหมครับนี่ นี่ก็จะมีฝนตกขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ เลือกตัวนี้นะครับเนี่ยก็ได้แล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับหรือเราจะ เลือกตัวอื่นๆนะครับของ Emoji นะครับ นี่เราก็เลือกเอาตัว ตัวตลกตลกลองดูตัวนี้ลองดูนะครับ ลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้แล้วก็ไปเลือกผสมกับ แมวลองดู ก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับเรามาเลื่อนตรงนี้ นะฮะ ทีนี้เราก็ไปเลือกผสมกับ ผลไม้ ไม่เอาดีกว่าเอาเป็น สิ่งของ เอาเป็นถ้วยลองดูผสมเป็น รางวัลนี้ลองดูนะครับเห็นไหมครับนี่เราก็จะได้นี้ออกมานะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลือกได้นะครับลบใหม่ ทำใหม่นะครับ เอา Emoji ลิงไปใช้ก็ได้นะครับนี่ลิงอยู่ไหนลิงลิงลิงนี่ลิงตัวนี้ ลิงตัวนี้นะครับ มา นี่นะครับ แล้วก็ไปผสมกับ Emoji ตัวอื่นนะครับ ลองดูนะครับ ไปผสมกับ ดู ไปผสมกับ กุ้งนี่ เกิดอะไรขึ้นนั่น นะครับ นี่ ก็จะมีกุ้งขึ้นมาให้นะครับ บวกลิงนะครับเป็นอย่างนี้นั่นนะครับ อันนี้ก็เกิดจากการผสมขึ้นมาใหม่นะครับถ้าผสมไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นตัวผีกู้กูเนี่ยวิ่งผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าผสมไม่ผ่านนะครับ นะครับเราเอาตัวหอยออกเอากุ้งมาแทนนี่ลองดู ได้ไหมไม่ได้นะครับ นี่นะครับนี่คือการผสมนะครับ ถ้าชอบแบบไหนก็ลองผสมกันดูนะครับ นะครับ นี่ลองดูนะครับ เอานี้ออกนะครับ เอาลิงเอาหมีมาแทน เป็นไงครับ ก็จะเป็นตัวผสมขึ้นมาใหม่นะครับ นี่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับเอาดอกไม้มาใส่ นี่เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ นะครับ เราชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นนะครับแทนความรู้สึกของเรานะครับในส่วนของการส่ง Emoji แบบใหม่ๆนะครับซึ่งเราสามารถผสมกันได้นะครับขึ้นอยู่กับไอเดียแล้วก็ ขึ้นอยู่กับลูกเล่นที่เราอยากจะใส่อะไรเข้าไปแทนความรู้สึกนะครับก็ฝากไว้สำหรับ การผสมเอา Emoji 2ตัวมาผสมกับ Emoji ตัวใหม่จะได้ Emoji ลูกที่ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็ไม่ซ้ำใครนะครับนี่นะครับก็ฝากไว้สำหรับการผสม Emoji นะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำวิธีการผสม Emoji 2ตัวให้ออกมาเป็นตัวใหม่ง่ายๆด้วย Gboard ของ Android นะครับไม่ยากเลยนะครับเพียงเราเอา Emoji 2ตัวขึ้นไปผสมรวมกันนะครับจะได้ Emoji ตัวใหม่ขึ้นมานะครับผ่าน Gboard นะครับซึ่งเราสามารถนำเอา Emoji 2ตัวที่ผสมขึ้นมาใหม่เป็นตัวใหม่เนี่ยส่งไปให้เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นทาง Line Twitter Instagram หรือ WhatsApp ต่างๆนะครับที่สามารถใช้ Emoji ได้ เราก็สามารถนำเอาไปใช้งานได้ และยังสามารถเซฟเก็บไว้นะครับ ไว้ใช้งานในครั้งต่อไปก็สามารถทำได้นะครับ นี่ก็คือการผสม Emoji แทนอารมณ์ของเรานะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะลองผสมกันดูนะครับ ลองผสมกันแล้วนะครับ ได้ความรู้สึกอย่างไรส่งมาให้ครูติ๊กดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าครูติ๊กก็จะมีเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลามานำเสนอเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตาม และอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ